อู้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 อีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก อู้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 สองหลังสองหลัง สองตัวสองตัวปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะข้องมาเก็บครับ ปอดโอ้ สี่ตัวแป๊ดเลย ปอดพี่น้อง
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ วันนี้พ่อกับลุงกายอีกเนาะครับลุงกายกับ สิพาไปใส่เบ็ดครับผม น้ำฝนมาพอดีครับพี่น้อง ขั้นเบ็ดลุงกากะ บ่หลายครับใส่พอได้กิน โอ้น้ำงามงามไหมพี่น้อง ลุงกาก็เตรียมอุปกรณ์นี่แหล้วครับใส่เดือน ขั้นเบ็ดครับ บ่หลายครับใส่พอได้หาอยู่หากินนี่แหละครับ อุ้ยปลาเรียนดีไหมพี่น้อง ฝนมาฟ้ามาเมื่อคืนนี่ไหม น้ำหลาก ไป ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวลุงกา ขออนุญาตปักเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งผลงานนะครับผม ลุงกากะ ใส่หมากเบ็ดไว้แล้วครับนั่น หมากปุ่น รอน้ำขั้นเก่าวังเศร้าครับเนี่ย วังเศร้า บ่าวจิมโบก็มาใส่ขั้นนี่แหละครับหมานดีกินดีอยู่ปลาไหม เลาะคาเทน่านี่มาแล้วครับผมเบ็ดโบหลายดอกครับ ใส่พอได้อยู่ได้กิน เอา เดี๋ยวจังมายาม ปะเทือยามนี่สิผ้าบ่าวจิมโบมานำ <laughs> คามันหมานครับ ได้เวลายามเบ็ดยามปลาแล้วพี่น้องมากับบ่าวจิมโบสองคนคือเก่า เอาหลังแหลกแหกหมานพี่น้อง ฟ้าวครับ ยามหลังที่สองครับบัดบ่าวจิมโบนำหนาไปแล้วพุ่นนะ ไปยามหลังทั้งหนา เพิ่นยามก่อนพ่อแล้วครับ <laughs> พ่อเป็นคนใส่เงียแต่ว่างวดนี้เก็บขั้นเบ็ดครับผม อ้าวหมานปลาคอละพี่น้องบาน เดี๋ยวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งโอ้มาหมานแต่พี่น้องเนี่ย นี่แหละครับวิธีของลูกชาวไร่ชาวนาครับผม อาดปลาคอมางามแต่ครับพี่น้องนี่ เอ่อตอนเก็บปลานี่ต้องเปิด เปิดฝาของนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เอาปลาย้อนลงไปในของก่อนเพราะว่าคันเฮาปลดข้างนอกนี่ปลาดิ้นหลุดมือตกน้ำก็ <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> บ่ได้ป่นบ่ได้แจ่วแล้วครับพี่น้อง <laughs> ตัวนี้มันกินเลิกครับ ปิดฝาไปเลยเดี๋ยวไปปลดอยู่บ้านครับ ขั้นเบ็ดก็คาบเป็นแยงจังซี่ล่ะครับผม <laughs> ตัวใดปลดยากไปปลดอยู่เรือนครับผม หมานขนาดครับคนหน่อย <laughs> ยามก่อนนี่ เปิดพุ่นนะ <laughs> ยกโป้หัวเว้ยคุยใหญ่คัก ได้ปลาคอใหญ่เนาะ โอ้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแห้งหลายพี่น้อง อ่า ปลาคอใหญ่ตัวหนึงครับผม เดี๋ยวสิไปยามปลาต่อพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกฝนลิ้นก็ สิได้แก้ไขหมากเบ็ดครับผมว่าหมากเบ็ดมันอัน ยังตัวใหญ่อยู่ครับแต่ว่าสำหรับปลาคอก็โอเคอยู่ บักน้อยๆแล่นมาพอพอดีครับผมเดี๋ยวสิไปแก้เป็นหมากเบ็ดเบอร์เบอร์น้อยแน่เพราะว่าปลาอยู่นี่มันโตกะมีตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ว่าตัวน้อยมันจะหลายกว่าเอ้าพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหมากเบ็ดก่อนเด้อครับไปแก้ไขก่อนจังสิมาใส่ใหม่ครับผม เอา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 ถอนมาเบิ่งถอนมาเบิ่ง เฮ้ยปลาขาวอีกแล้วพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาวโอ้ยงามงามงามพี่น้องงาม อุ้ยได้อีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้สวยงามหลายสวยงามหลายพี่น้อง ไป ยามอีกครับพี่น้อง เก็บปลาก่อนพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว เอาเอาเอา เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว อู้อู้ อู้ อู้อู้ อู้อู้ เอาแล้วปลายังนี่ โอ้ปลาหมอปลาหมออุ้ยหมานอีกแล้วพี่น้อง อืดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมาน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 ข้างหลังต่อไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยร้อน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  เอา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 นั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่ นั่นแม่นั่นแม่ อู้ อุ้ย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  อู้อู้อู้ อู้ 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 บ้า อู้ โอ้ตะเพียนตะเพียน อู้หมาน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  มาเบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก อืมโอ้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 สองหลังสองหลัง โอ้โอ้ มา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  เก็บเลยเก็บเลย สองตัวสองตัว
ปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะ เออสามหลังเลยครับ สามหลังเลยครับเลี้ยงกันเลยนั่น โอ้ ไปอีกไปอีกไปอีก มีบ่มีบ่มีบ่ มีบ่มีบ่ เจียงตับ หลังนี้หลังนี้โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหอุ้ยดึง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  โอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้พัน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  โอ้โหโอ้ วาดวาดวาดตัวงามตัวงามพี่น้อง วาดแม่ อุ้ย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  เดี๋ยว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  โอ้โหตะข้องอยู่นู่นครับตะข้อง ตะข้องอยู่นู่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะข้องมาเก็บครับ ปอดโอ้ สี่ตัวแป๊ดเลย ปอดพี่น้องสี่ตัวเลยวะ ไปไปเดี๋ยวตะของมาใส่มันครับผม
นี่แหละครับ วิธีการหาอยู่หากินครับผม ของลูกชาวไร่ชาวนาเนาะครับ บ่าวจิมโบกับลุงกากะมาใส่เบ็ด มื้อนี้เป็นวันเสาร์พอดีครับผมฝนดี พาบ่าวจิมโบมา หาวิชาความรู้ใส่ตัวเนาะครับ การหาอยู่หากิน เพื่อติดตัวเพิ่นไปในอนาคตเนาะ เพื่อหาอยู่หากิน สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้เพิ่น เอ้า มื้อนี้ก็มันหมานครับได้ปลาหลายตัวอยู่ครับผมมื้อนี้ ก็พออยู่พอกินครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ด ก็เอาตัวเบ็ดไปเปลี่ยนครับผมตัวเบ็ดมันใหญ่โพด จั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกาแหน่เด้อครับ เด้อคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี่แหละครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ลุงกากับบ่าวจิมโบก็ขอ เอ่ยคำว่าสวัสดีครับผม